สวัสดีค่ะ ต่อไปก็ มีผักมาให้เก็บกินเยอะเลย นี่เป็นเขี้ยวสิงโตกอแรก ที่เก็บใบ <laughs> เป็นเขี้ยวสิงโตแดงค่ะ ให้สังเกตที่ก้าน เขี้ยวสิงโตแดงจะมีราคาแพงกว่า สิงโตเขียวหนึ่งเหรียญ ส่วน อันนี้เป็นอินเดียนสตรอเบอรี่ไม่ใช่สตรอเบอรี่ป่านะคะ เดฟโฟดิลกำลังงาม ออกดอก ดอกยังไม่บานเลยดูเป็นช่อยังเล็กอยู่ ส่วนนี้เป็น เดี๋ยวเด็ดมาดู อันนี้น่าจะเป็น ตำแยม่วงค่ะ มีอาต้อยช่องอาต้อยกุมภาอาต้อยบอกว่าเอาไปแกงอ่อมอร่อย ส่วนอันนี้เป็นลืมผัวนะคะ ยังไม่ทันไรแก่แล้วอะ ลืมผัว ลืมผัวสีน้ำตาล อืมสวยจัง สวยจังเลย และนี่ เป็นผักที่รอคอย ยังเล็กอยู่ อีกหน่อย เยอะเลย เป็นผักกาดหอมป่าค่ะ ส่วนดอกสีม่วงๆนั่น เป็น ตำแยม่วงนะคะ นี่ค่ะผักกาดหอมป่า นี่ โอ้ยงาม ตอนนี้ยังไม่เก็บ รอให้โตค่ะ นี่นะคะ หนาม ที่เป็นฟันปลาข้างล่างนี้ยังไม่มี เพราะยังเล็กอยู่ เดฟโฟดิลก็ยังเล็กอยู่ ดูนะเยอะเลย เพราะตรงจุดนี้จะเป็นดงของผักกาดหอมป่า นี่ไง นั่นนี้ก็เป็น ตำแยม่วง ตำแยม่วงกับแม่ไก่น้อยอ่ะจะคล้ายกันมาก ลืมผัว หรือชิควีด แต่ อันนี้ค่ะโตเร็วมาก นี่กินไม่ได้แล้วนะคะมีฝักแล้ว ต้องไปหาที่จุดอื่น ปีที่แล้วค่ะเป็นดงเยอะมากตรงเนี้ย watercress บกค่ะ นี่ก็เป็นนั่นนะคะ ลืมชื่อภาษาอังกฤษ จนป่านนี้ยังหาชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้เลย ยาเจ้าชู้เมืองหนาว อย่าลืมเก็บไปต้มน้ำดื่มนะคะ ช่วยล้างไตขับปัสสาวะแล้วก็ขับสารพิษออกจากร่างกาย มีประโยชน์มากๆเลยเนี่ยค่ะ ยังมีอย่างละนิดอย่างละหน่อย ยังไม่เยอะ นั่น ตำแยม่วงค่ะ โอ้ย ดีใจ ส้มกบก็เยอะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นชิกวีดค่ะ อีกหน่อยจะลามค่ะ ส้มกบไม่มี เมื่อกี้นึกว่าส้มกบแต่มันไม่ใช่ ส้มกบนั้นก็เป็นยาดี อุดมไปด้วยวิตามินซี พอตั้งใจจะหาไม่มีหรอกค่ะ ส้มกบ นี่ ยังเล็กอยู่ ผักกาดหอมป่าค่ะ ไวเลทัส โอ้เยอะเลย อาทิตย์หน้าจะพามาดูนะคะ เต็มไปด้วยผัก <laughs> มันไม่มีใครเก็บกิน ไหนดูตรงนี้สิเรือบรรทุก อากาศดีมากแต่ก็ยังมีหมอกค่ะ คนเดิน คนใสๆคนเยอะ โอ้เดฟโฟดิลเข้าบานเต็มที่แล้ว นี่ไง แต่มันก็ดีนะคะ คือดอกไม้เขาเกลื่อนไปหมด แต่ไม่มีใครมาตัดนะ ทั้งๆที่ร้านดอกไม้ก็ขายเดฟโฟดิล ก็ไม่มีใครมาแอบตัดค่ะ ส่วนนี่เป็น นี่แหละค่ะ ยัง ไหนดูสิ ยังกินได้ค่ะ เก็บสักประมาณกำหนึ่ง watercress บกค่ะ กำหนึ่งแล้วก็ต้มน้ำเดือดๆคือขณะพอเราจะปิดเตาอ่ะ ที่เราต้มบะหมี่อะค่ะ ก็ทิ้งเนี่ยลงไป มันอร่อยดีสำหรับคนที่ชอบ นี่ก็ยาดีโอ้ยเปิดเพลงหรือเปล่าไม่รู้อันนั้นเก็บให้ดูแต่ว่าไม่ได้เก็บไปกินนะคะ เพราะว่าตรงจุดนี้มันมันไม่สะอาด เหมือนกับมีเสียงเพลง ใต้ต้นสนน่ะ อ่า กำลังจะพูดถึง นั่นเป็นกระเทียม เป็นกระเทียมนะคะ นะคะ นะ มีหัวใหญ่มากแหละ แต่ดูแบบเนี้ยเหมือนไม่ใช่กระเทียม มันจะดูข้อแตกต่างคือมันจะมีร่องตรงกลางใบค่ะ เนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย ดูเหมือนผักกาด เอิ่ม ดูเหมือนต้นหอมป่า โห ดูสิ นี่เป็นตำแยม่วง แต่เสียดายไม่มีเห็ด ดินก็ดีดีนะ เห็ดน่าจะมาเกิด ไม่มี ไม่เคยมีเห็ดเลย ส่วนตรงเวิ้งนี้จะมีดอกม่วงหวานนะคะ ลืมชื่อแล้ว เรียก <laughs> เรียกเป็นภาษาไทยจนชิน ดอกม่วงหวานน่ะ <laughs> เรียกว่า อะไรนะ ลืมอีกแล้วค่ะ เรียกว่าอัญชันดินยังได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นของข้าวเม่า กำลังจะผลิใบ ไหนลองดูตรงนี้สิ ว่า ส่วนพวกนี้ก็เป็นชิควีด เป็นผักลืมผัว ตรงนี้ก็เยอะมากเนี่ยค่ะ โอ้โห งามจังเลยอ่ะ งามมากเลย โอ้ งามจัง วันนี้ยังไม่ว่างที่จะเก็บ ให้ยาวขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ จะเก็บง่าย ตีนตุ๊กแก นี่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ค่อยมาเก็บวันอื่น เนี่ยปีนี้เกิดมาเร็วมากเนี่ยค่ะ ทั้งตำแยม่วงทั้งแม่ไก่น้อย เกิดเร็วมาก อุ้ยผักกาดเกิดแล้ว นี่ไง <laughs> อร่อยมากเนี่ยค่ะ นั่นน่ะเกิดอีกแล้ว เยอะเลย หลายต้นเลย อืมอร่อย อร่อยเนี่ย เกิดแล้วหลายต้น <sighs> มีอีกไหม นี่ไง เนี่ยค่ะผักกาดเนี่ย อุ้ย มีกอใหญ่เลย เนี่ยค่ะ กอเริ่มเลย ดู นั่นนะคะ กอใหญ่ อุ้ย เยอะเลย ผักกาดเยอะเลยค่ะ ลืมผัวสีเขียว ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกกำลัง ทุกกำลังใจเลย ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ